มาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพวันนี้ วันนี้จะทำส้มตำกิน ทำส้มตำกินกับ ทอด ทอด กำหนึ่งพอดีพริกกำหนึ่ง พริกหนึ่งกำ กินกับ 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 แมงกอกทอดอะไรแมงกอกทอดวันนี้ได้แมงกอกแล้วได้แมงกอกแล้วเยอะกว่าครูเสกอีกไปเลยก็ต้องงอดใส่กะปิด้วย แล้วก็จะตำ ตำเผ็ดตำเองกินเองนักเลงพอไหมแสงถึงไหมแสงไม่ถึงก็เป็นไร อุ้ย มันจะขยับแล้วมาแล้วพี่ต๊อกคนสวย เจ๊ต๊อกคนสวยเจ๊ต๊อกคนสวย แมงแคง แมงแคงเอาฝากเอาฝาก พริกเยอะอยู่นะ พริกกำหนึ่งพอดี ฝนจะตก เขาบอกว่ากำลังหุ่นดีไปแต่หน่อยคุณลุงพ้นว่า ย้ายพริก มาแล้วลมมาแล้วลมฟางจาก ลมมาแล้วครับผมลมมาแล้ว ลมมาก็ไม่เป็นไร ลมมาจริงๆลมมาจริงๆก็ไม่เป็นไร กินส้มตำ พอๆกับอีพริก <laughs> กินส้มตำ กินส้มตำ กับแม่กอกทอดขอบคุณคุณครูคนสวย เอาลมคือแรงแท้ ว่าเป็นน้ำเผาไหลสดดิแต่เป็นกับเราไลฟ์สดหรือเปล่าลมแรงจริงๆ แต่ไม่ใส่น้ำตาลแต่แม่ค้าเขาจะใส่น้ำตาล แต่ว่าของเราไม่ใส่น้ำตาล อันนี้ทิ้ง เพื่อนมีกลิ่นไม่ดี มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศอะไรที่ไหน ยกมือไหว้สาธุ <laughs> วันนี้อยู่คนเดียวเด็กน้อยไปเรียนหนังสือ บอกว่า ว่างจากงานวานไทย ร้องเพลงกันตรึมโอโอเนียงเอ้ยได้ ได้เงินล้านน้ำเขาบ่ ได้เงินล้านเพราะได้พิษกันบ่ ใส่มะนาวนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่กินเผ็ด ใส่พริกกำหนึ่ง ลมพัดข้าวดอหัวใจอ้ายรอฟังข่าว ใส่เยอะๆปลาร้าคือเหม็นแท้ปลาร้ามาจากสายปลาร้ามาจากบ้านอาสามารถ ช่วงนี้ไม่มีใครไม่มีใครกล้าไลฟ์สด อย่าว่าเด้อเข้ม กินบ่ได้ตำไหม เราจะเอาไปกินอ้างครูเสก ครูเสกมันกินอ้างว่านนี่ มาแล้วพวกกินเหล้าไล่สวนว่านนี่มาเอิญกันเลย พี่น้องทั้งน้องแก่ แซ่บอยู่ แต่ว่าปันใด ปลาแดก เปลี่ยน เปลี่ยนอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเขาใส่ชูรสหน่อย <laughs> เป็นเพราะเราใส่ชูรสน้อยเกิน ไป วันนี้วันอะไรวันพุธสีอะไรเขียว เต็มเอเล่ ปานปีกไหมครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่มะละกอ ลงไป ลงไปฝานไว้ว่านนี่ โอ้แดงใจวายถูกใจนะหล่อน เนื้ออ่อนเข้ามาฟ้อนมาลำ แดงครึ่งครึ่ง แซ่บแซ่บ ก็แซ่บก็ต้องแซ่บ เพราะว่าเราตำเอง ชูรสใส่น้อยกับบอสกะสิแซ่บน้อยไม่เป็นไร <laughs> ชูรสใส่น้อยก็แซ่บน้อย เราไล่ซับนี่ก่อนแล้วก็เป็นไล่กินต่ออีกกินอ้างครูเสก ทั้งหมดแล้วใช่ไหมแก่แขกครูเสกกิโลละสามร้อยออกกิโลละหกร้อย ครูเสกว่ากิโลละหกร้อย แต่ว่าของเรา ขอบคุณคุณครู คุณครูคนสวยขอบคุณป้าพร้อม ผงนัวใส่หลายๆใส่น้อยเดียวใส่น้อยใส่หลายไม่ได้ แดงเจวาย เห็นไหม แดงเจวายอยู่ ผงนัวใส่หลายไม่ได้ มีคนบอกว่าอย่าใส่ผงนัวเยอะ ไม่พอกินอีกพริก <laughs> เดี๋ยวเจอกันต่อเดี๋ยวไปกินต่อข้างหน้าบ้าน อาจารย์ว่าทิศเฝ้ากินแม่ฟ้าห้องฝนโคกลัวกลัวเดี๋ยว สรุปแล้วน่ะได้เป็นพอน่ะเดี๋ยวจะไปร้องจะไปรำให้ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกเราไปร้องแน่ๆ <laughs> เราไปแน่ๆงานอาจารย์วาทินไม่เป็นต้องไปเมื่อเดือนอาจารย์วาทินเนี่ย ท่านผอวาทิน มันเป็นแต่เอิญกันยากแต่บุต่อไปนานเนี่ย ฝนตกปะครับมืดครึ้มใจเย็นๆอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้าบ้าน สวัสดี